สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ มาม่าผัดกิมจินะครับ สำหรับสูตรนี้ง่ายๆครับก็อย่างแรกเลยคือตั้งน้ำเดือดนะครับเราจะใส่มาม่าเกาหลีไปเลยนะ จริงๆจะใช้มาม่าแบบไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นมาม่าเกาหลีนะฮะเพราะว่าสูตรนี้ผมจะไม่ใช้ซอสที่มันแถมมาให้นะครับรอให้มาม่าสุกนะถ้าใช้กาน้ำร้อนได้ก็ใช้กาน้ำร้อนก็ได้ฮะจะได้ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนานนะครับโอเคฮะตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ มันพอแยกตัวก็พอฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน overcook เกินไปเนี่ยเดี๋ยวเส้นมันจะเละนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาเส้นไปผัดต่อ โอเคนะฮะก็จะใส่น้ำมันลงเล็กน้อยนะฮะ กิมจิฮะ ก็ผมแนะนำอย่าใช้กิมจิที่มีรสเค็มมากนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะจะเห็นว่ามีเหมือนน้ำสีแดงๆออกมานะฮะ เราจะใส่เส้นลงเลยนะครับ นี่ฮะ เส้นนะครับ เส้นผัดรวมกับกิมจิเลยนะฮะ อันนี้จะทำให้เส้นเนี่ยดูดซับน้ำที่ออกมาจากกิมจินะครับแล้วทำให้เส้นกลายเป็นสีแดงนะฮะ นะฮะเส้นเองก็เริ่มเปลี่ยนสีนิดหน่อยแล้วนะ เนื่องจากไฟมันเป็นสีเหลืองนะฮะมันจะเห็นเป็นสีส้มแล้วฮะจริงๆโอเคครับ แต่นี้ยังแดงไม่พอครับเราต้องการลดเผ็ด กับสีเพิ่มนะครับเพราะงั้น ต้องใส่โกจูจังเพิ่มครับ ผมใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเลยนะฮะอันนี้แล้วแต่ความชอบฮะเพราะว่ามันค่อนข้างเผ็ดนะครับก็ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยกว่านี้ได้นะฮะ โอเคนะฮะ ผมก็จะเติมน้ำลงนิดนึงนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ ให้ให้มันไม่แห้งจนเกินไปนะครับ จะปรุงรสนะครับ เกลืออย่าใส่เยอะนะครับอยู่ที่ประเภทของกิมจิที่ใช้ด้วยกิมจิที่ผมใช้นี่ไม่เค็มมากนะครับเพราะงั้นก็ใส่เกลือเพิ่มหน่อยนึงนะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะ ตามด้วยหอมนะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยนะ เท่านี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ
Cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris. Take a swim in salty water, drinking stars and holy sun. And then we cross America.
นะ ไข่แดงมันๆนะฮะ ก็มากเลยนะ มันมีกิมจิ เปรี้ยวๆคอยตัดรส